สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เรามาพบกับ EITANIC Game ในเกมที่มีชื่อว่า
คืนล่ามนุษย์หมาป่า
สนับสนุนโดยนะคะครีมไอตานิกผิวสวยหน้าใสใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยค่ะ
กติกาเกม Werewolf คืนล่ามนุษย์หมาป่า เกมจะแบ่งผู้เล่นเป็น 2 ฝ่าย คือทีมชาวบ้านและหมาป่า เป้าหมายของชาวบ้านคือกำจัดหมาป่าให้หมดในตอนเช้า หากชาวบ้านกำจัดหมาป่าได้ ทีมชาวบ้านจะเป็นฝ่ายชนะ ส่วนฝ่ายหมาป่าในตอนกลางคืน ต้องกำจัดทีมชาวบ้านให้หมด หรือจำนวนชาวบ้านเหลือเท่ากับหมาป่า ทีมหมาป่าจะเป็นฝ่ายชนะ
ต้องดึงกติกาด้วยเหรอ ดึงกติกา
ไม่เหมือนจับอ่ะเหมือนส่งให้
เหมือนแย่ง แล้วจะไปดูของคนอื่นทำไม เขาจับมาแล้วแบบ ไม่จะไปดู
หมาป่า
ความขี้โกงของมึงนี่นะ
เห็นกูไม่ได้ ไม่เห็นสายตาเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้มึงแอบมองกูกูหันไปเปิดลืมเลยอะแล้วเขานั่งเงี้ย
ไม่ได้มองจริง
แต่คือขัดไปแล้วแข่งข้างนั้น
แล้วจะมองอีกแล้วมองอีกแล้ว
กรรมการช่วยดูด้วยนะคะ ตอนลืมตาค่ะ ว่าอีนี่มันหลีหรือว่าอะไรหรือเปล่า
หนูว่ากรรมการไม่อยู่แล้วค่ะรปภเลย
กลัวต่อให้มันเป็นคนดีกูก็กลัวมันตอนเนี้ย
มันเป็นเกมแห่งชีวิต มันจะต้องปกป้องตัวเองให้ถึงที่สุด
ตาถลนมากเลย
พี่ไม่ได้โกง
Werewolf มีหน้าที่เลือกกำจัดผู้เล่นในตอนกลางคืน Seer เลือกเช็คหาหมาป่าได้คืนละ1คน บอดี้การ์ดเลือกปกป้องผู้เล่นได้1คน โดยไม่ซ้ำกับคืนที่แล้ว Spellcaster เลือกใบ้ใครคนหนึ่งในวันถัดไป ชาวบ้านธรรมดาโหวตเพื่อกำจัดหมาป่าในตอนกลางวัน
ทุกคนลืมตาครับผม
หนูเป็นคนดี
พี่รุธ
กูดีที่สุดแล้วค่ะ
บอกเลยว่าเป็นคนดี
ผมขอบอกหมาป่าไว้ตรงนี้เลยนะครับ
ว่าจะได้หมด
ว่าฆ่าผมไปก็ไร้ประโยชน์
มึงตายค่ะคนแรก
คำนี้มึงตายคนแรกจริง
มึงตายค่ะคนแรก
ไม่น่าเชื่อถือ
รอกินกระเพาะปลาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าผมพูดจริงหรือเปล่า
สวด3 คืน
มึงจะเอากี่คืน
หนูสงสัยพี่อ้อมเพราะพี่สงสัยหนู
อ้าวทำไมอ่ะ
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
คนดีต้องใจเย็นๆเว้ย
เป็นคนดี
เพราะว่าพี่มีขน
ทำไมอ่ะ
เหมือนหมาป่า
อ๋อดูจากขนดูจากขน
ดูจากขน ต้องตา
โอ้ยอันนี้ไม่มีขนเลยเนาะ
พี่ไม่มีขนพี่ไม่ใช่มันต้องแบบป่า
ต้องก็เนียนนะ
เอ้าแต่พี่ไม่มีขน
ใช้ EITANIC ปะเนี่ยใช้ EITANIC ปะเนี่ย
ใช้
เนียนนะ
ทุกวันใช้อะไรทุกวัน
กบเกลื่อนไปเลยปิดได้ดี
หรือว่าพี่เจ
ทำไมฟุกต้อง
กูดีที่สุดแล้วค่ะ
อย่าใส่อารมณ์ค่ะ
อะไรอันเนี้ย
คนดีอย่าใส่อารมณ์คนดีอย่าใส่อารมณ์
พี่ดีที่สุดแล้วค่ะ
ยิ้มนี่แต่
ตอนนี้นะ
ตาแข็ง
ตาแข็งเอาตาแข็งเนี้ย
ตาตึงโบ ตาแข็ง
สงสัยสองคนนี้
กลัวอีฟุก
หนูสงสัยพี่อ้อม
ฟุกอยู่ไม่นิ่งฟุกอยู่ไม่นิ่ง
แต่หนูเป็นคนดีจริง ๆ จริงๆถ้าฆ่าหนูคือเหมือนฆ่าคนสำคัญเลย
ฆ่ามือเหมือนฆ่าจิ้งเหลน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฆ่าคนสำคัญ
ตอนแหลนะมันตอนแหลนะ จะเชื่อ
ฆ่าหนูเหมือนฆ่าคนสำคัญ
มึงพูดบ้างดิ
ทำไมทำหน้าเจียมเจียมมันเหมือนมีทำอะไรผิดเหมือนเป็นคนไม่ดี
เฮ้ย มันใช่
เหมือนเป็นคนไม่ดี
มัน fail มันได้ตัวละครแบบว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อ่ะ
ไม่สำคัญที่สุด
ไม่สำคัญก็เดินออกจากห้องไปเลยจบ
ไม่ที่สุดแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับ
ปั่น
แล้วมึงไปปะ
อ่ะ มาป้าถ้าผมไปก็
หมดเวลาครับ
ผมบอกแค่นี้ว่า
สงสัยใครว่าคืนแรกจะโหวตกันไหม ถ้าไม่โหวตก็เอาความลง แต่ถ้าเกิดโหวตก็ชี้ครับผม
ไม่มีข้อมูลอ่ะ
ถ้าไม่มีข้อมูลก็ไม่โหวตได้โอเคครับ3 2 1โหวตไม่โหวต
ก้าวก่อนเอาเล่นต่อ
ยังไม่หมด
เชื่อผมว่ายังไม่โหวต
โอเคครับ
ก็ยัง
ลองกันบ้าน
ต้องมีคนตายห่าก่อน
ใช่
เพราะเรายังไม่มีข้อมูล
ต้องตัดคนให้ตายก่อน
มนุษย์หมาป่าเขาอยากเล่นบทบาท
ดูสายตา
โอเคครับ เข้าสู่คืนครับ หมาป่าลืมตาครับ จะฆ่าใครครับวันนี้
อย่าฆ่าหนูนะ
กาดลืมตาครับปกป้องใครครับคืนนี้ เสียครับ ลืมตา เช็คใครครับ ชู่ครับลืมตา จะใบ้ใครครับคืนนี้ ทุกคนลืมตาครับ น่าเสียดายยิ่งนัก เพราะว่าคนตายครับผม
สรุปกูตาย
คนที่ตายครับพี่พีครับ
จิ้งเหลนจิ้งเหลนตายแล้ว
เธอฆ่าคนสำคัญไป
คนที่ถูกใบครับ พี่ฟุกโดนใบ
เออก็ยังดี ก็ยังดี
กูดีจริง
กูสงสัยต้องตายแล้ว
สงสัยพี่ทำไมพี่เป็นคนดีดูเสียงดิพี่เป็นคนดี
นี่มันเนียนนะ เนียนพอสมควรนะ
มึงก็เหมือนกันไม่เบา
ถ้ามึงทำกูมึงจะเสียใจกูบอกก่อน เอออ่ะกูบอกก่อน
ทำตาปิบๆได้อย่างเดียวนะห้ามพูดนะส่งสายตา
กูบอกไว้แต่ถ้าทำกูเสียใจ เป็นตัวเองก็บอกว่าได้
ไม่ใช่กูเป็นคนดี
ถูกต้อง
พี่คนดีนะ
หมดเวลาเช้านี้จะเลือกเผาไหมครับ ถ้าเลือกเผาโหวตอย่างนี้ ถ้าเลือกไม่เผานิ้วลงครับ3 2 1เผาไหมครับ
ยังอ่ะ
ยัง
เข้าสู่กลางคืนนะครับหมาป่าลืมตาครับ คืนนี้จะฆ่าใคร กาดครับลืมตา กาดจะปกป้องใครครับคืนนี้ โอเคครับหลับตาชู้ครับลืมตาคืนนี้จะใบ้ใคร โอเคครับทุกคนลืมตาครับ ไม่มีคนตายครับ แล้วส่วนคนที่ถูกใบ้พี่ต้องโดนใบ้ครับ
ผมพูดได้แล้วครับผม เมื่อวานมีใครปกป้องผมหรือเปล่าครับเพราะผมรู้สึกว่าผมอาจจะโดนเพ่งเล็งได้
ไข่เมื่อวานเลยปกป้องอะไรเองฟุก ใครปกป้องฟุก
ก็ผมเดา
หรือว่าเจนนี่วะ
อย่าคิดเยอะ
เพราะว่ามันร้ายหน้าตามันร้าย
จิตใจกูดีมาก
ทุกครั้งที่มึงพูดกูเป็นคนดี
อย่างเงี้ยแต่กูไม่ได้ร้ายแบบนั้น
มันก็เนียนอยู่เหมือนกันแหละฟุกอะแต่ที่สงสัยมากๆเลยนะสองตัวนี้จ้ะสองตัวนี้สงสัยมากๆโอ้ย
เราจะโหวตกันไหมอ่ะ
กูสงสัยไอ้ฟุกแหละ
มึงสงสัยใคร
ผมยังไม่มีข้อมูลนะเลยยังไม่สงสัย
โอ้โง่มึงโง่
แล้วเมื่อกี้ไม่ฟังข้อมูลที่พวกข้าคุยกัน3 คนน่ะ
มันไม่ได้เลยเลยครับ
หมดเวลาคนดี
โหวตดิมันจะฆ่าเราแล้ว
โอเคครับคนดีชี้ครับ3 2 1โอเคครับมีต้อง2 2โอเคชนครับจากนั้นให้ข้อมูลครับ2อันนี้เพราะว่ามีชนกันแต่ว่าพี่ต้องโดนไปพูดไม่ได้อยู่ จะฆ่าหรือไม่ฆ่าถ้าฆ่า
โหวตอยู่ไหมผมแล้ว
โหวตอีกรอบหนึ่งเอ้ยโหวตอีกรอบหนึ่งถ้าชนก็คือเข้ากลางคืน3 2 1โหวตชี้ โอเคชนเหมือนเดิมเข้ากลางคืนครับ หมาป่าลืมตาครับคืนนี้ฆ่าใคร เซียลืมตาครับ โอเคครับเซียหลับตา กาดครับลืมตาปกป้องใครครับ ชู่ลืมตาครับ บายใครครับวันนี้ ทุกคนลืมตาครับคืนนี้เป็นหน้าที่เสียดายครับเพราะว่าพี่เจนตาย
กูรู้เยอะไงกูเลยตาย เพราะกูฉลาดมาก
โอเคจากนั้นคนที่ถูกไปยอม
ผมขอบคุณมากที่คืนนี้ไม่ใบ้ผม ผมขอเฉลยเลยนะครับว่าผมเป็นเสียคืนแรกผมตรวจแต่ยังไม่ได้อะไรเพราะคนที่ตายเป็นพีคืนที่สองผมก็ตรวจก็ยังไม่เจอแต่คืนที่สามผมตรวจเจอครับ
เราจะโหวตกันเลยไหมสายตามกัน <laughs> พูดเยอะอ่ะอธิบายเยอะแล้วแบบว่ายอมรับด้วยว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ผมตรวจเจอแล้วครับ
โหวตไหมกูอยากพูด
โหวต
ชี้ครับ3 2 1
จะเผาไหม
ผมพูดมั่นใจ
ถ้าเชื่อใจ
โอ้ย เขา
พี่เป็นคนดีนะคิดใหม่ได้นะ
ตอนเราคุยกันเรา
อ้อมคิดใหม่ได้นะพี่เป็นคนดีนะฟุกพี่เป็นคนดีมากดูสายตา
แต่ผมบอกตอนนี้เลยครับว่าผมตรวจเจอ
พี่บอกเลยว่าไอสิ่งที่ตรวจเจอไม่รู้แต่สายตาคือคนดีมาก
สาธุไอคนที่เป็นหมาป่า แม่งคนที่ทายไม่ทาย แม่งเลย
ถ้าสมมุติว่า จัดการพี่ปุ๊บคุณจะแพ้เขาทันที
จะประชุมเพลิงแล้ว
พี่ต้องหรือไม่เผาถ้าเผานิ้วโป้ถ้าไม่เผา
เร็ว
นิ้วความลง 3 2 1
จุด จุดพุ
ยังไง
คุณจะแพ้เขาทันทีแต่สายตาคือคนดีมากพี่เป็นคนดีมาก พี่เป็นคนคุณจะแพ้เขาทันที
ที่เหลือ หมาป่าชนะครับ
พยายามตาย พยายามตาย
ไม่เชื่อพี่ พี่เป็นคนดี พี่ก็บอกว่าไม่ใช่อ้อมแน่แต่เป็นไอ้ฟุก พี่บอกอ้อมคิดให้ดี คิดให้ดี
แต่เขาไม่เชื่อพี่เขาเลย
เพราะว่า
ไม่เชื่อพี่
พี่ตั้งตั้งแต่แรกเลยว่า
พี่ต้อง พี่ต้องบอก
ไอ้ยังก็มึง
กูอยู่ตรงนี้ ความสัมพันธ์นี่อยู่กันมา10 กว่าปี
ไม่เป็นไร ให้หมาป่ามันให้ตายห่าไปเลย
ตายแล้ว
พี่ต้องบอกว่า
มันล่มสลายลงวันนี้
พี่อ้อมคิดดีๆพี่อ้อม เผา
เออไม่อยากตอบเลย
พี่อ้อมผมขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ตลาธรรมะ
ไม่ได้เลือกมันแล้วก็ปกป้องมันด้วย
ทุกคนลืมตาครับ
อุ้ยไอเลยอ่ะ
พี่รุ้
เนี่ย
หมาป่า
พี่
หมาป่า
แล้วเจ็บคอ กินเยอะแล้วเจ็บคอ
อย่ามาชี้เยอะ
แน่นอน
ตายห่าคนแรกอีก หนูอ่ะเป็นปูชนียบุคคลอีกแล้วอย่าฆ่าหนูเลยทุกคนต้อง
ทำไมต้อง present เรื่องไม่ฆ่าทำไมไม่บอกว่าตัวเองเป็นคนดี
เชื่อกู
หนูเป็นคนดี
ได้ยินลมหายใจของหมาป่า
แหม
ตอน
เหมือนกันครับผมก็ได้ยินเสียงลมหายใจของ
ได้ยินลมหายใจหมาป่า
เกมนี้จะจบที่รวดเร็ว
แล้วก็หนูหายใจแรงก็จริงตอนเป็นหมาป่าเพราะหนูหายใจไม่ออก
เนี่ยมันพยายามแก้ตัว
หมาป่าเป็นไซนัส
มันพยายามแก้ตัว
พี่เจหรือเปล่าเนี่ยเนียน
กูคนดี
คนดีทุก
ที่สุดแล้วค่ะ
พี่เจคนดีทุกเกมค่ะ
กูดีที่สุดแล้วค่ะ
เอามาดูเลยเท้าเลอะโคลนไหม
หมาป่าหมาป่าร้อนตัว เริ่มร้อนตัว เริ่มส่งให้คนอื่นแล้ว
อ่ะอยากฆ่าหนูเพราะว่าหนูคือคนสำคัญจริงๆจริง
หมาป่าก็สำคัญได้นะครับ
หมดเวลาครับ
ไม่ได้ข้อมูลเลยดูแต่ไอคนนี้อย่างเดียวเลยไม่มาถึงแบบ
หมาป่าเนี่ยพอพี่สงสัยหนูหมาป่ามันก็เนียน
แล้วก็ เสียงถอนหายใจแบบ
พี่ไอ
เหมือนแบบเหนื่อยมาแล้วเพิ่งล่าอะไรเงี้ย
ปลอมเสียง
จะโหวตไหม3 2 1
ยัง
โอเคครับ
ข้อมูลยังไม่เต็ม
เข้าสู่กลางคืนครับหมาป่าลืมตาครับ จะฆ่าใครครับคืนนี้ กาดลืมตาครับปกป้องใครครับวันนี้ เสียครับลืมตาเช็คใครครับ ชูครับลืมตาบายใครครับ ทุกคนลืมตาครับเป็นหน้าที่เสียดายครับ
อุ้ย
ไม่เกี่ยวกับตายแล้ว
มีคนตายกัน
กูตายก่อนแน่เลยว่ะ
พี่เจตายครับ
เห็นนะกูว่าแล้ว
คนที่ถูกใบ้พี่พีครับ
เหมือนรู้
ใช่มันจริง
หน้าตาเหมือนรู้
ใช่
ใช่ใช่คืออะไร
อีเนี่ยหมาป่า
เฮ้ยปากกระพือเฮ้ยหิวหิวเฮ้ย
พี่เจนตายแล้ว
ตายแล้วพี่ ตายแล้วตายแล้ว
กูตายแล้วกูลืม
เชื่อกูไหม
ผมเชื่อ
เชื่ออะไร
อีเนี่ยหมาป่าเผาเลยไหมเราเผามันเลยไหม
จะเผาเลยเหรอ
เอ้าคุณไม่แก้ตัวหน่อยเหรอครับ
กูโดนใบ
โดนใบ โดนใบโอ้
ทำไมใจร้าย
โอ้โดนใบ
เนี่ยกูเป็นวิญญาณไปหา
ใส่ตาเหมือนเจ้าเล่ห์เนาะ
ไม่เผานะตายนะ
ผมเชื่อ
ถ้ามันลืมตามาปุ๊บชี้ตายนะ
ไม่บอกว่าพี่จะตาย
มึงจะ
ใช่ยิ่งพูดเยอะยิ่งตายเร็วต่อไปกูจะไม่พูดเยอะเลย
กูจะเผามาแล้วนะ
พี่ต้องเชื่อพวกผม
เชื่อ
เชื่อ
อ่ะเดี๋ยวเตรียมปืนให้
ชี้ครับกด โอเคจะฆ่าไหมครับฆ่าในโป้ไม่ฆ่าเอาลง3
ข้ามเลยอ่ะ
ถ้าเกิดไม่ใช่ผิดตาหน้าบทเดียว
โอเคครับคนดีชนะ
แสดงว่าพี่อ้อมเช็คหนู
ใช่
ผมอะมั่นใจ5ส่วนว่าคุณเป็นหมาป่าผมเลยให้คุณเงียบไปก่อนสักพักพี่อ้อมมา
พี่ก็มั่นใจตั้งแต่มันไอแล้ว
ใช่
ได้ยินเสียงหอนหายใจมัน
ได้ยินเสียง
เสียงหายใจมัน
เห็นไหมพี่ทักเรื่องไออ่ะเพราะว่าคนเราอะเวลาจะพูดโกหกอ่ะมันจะกระแอม
พี่แต่หนูไอมา3 วันแล้ว
จริงแต่ว่าอันเนี้ยมันใช่ใช่พี่เชื่อเซนตัวเอง
โอ้ยอยู่ใกล้ๆดีไม่โดนหมาป่า
รู้ไหมคนต่อไปที่หนูจะฆ่าคือใคร
มึง
อีบุ๊ก
คนพูดเยอะๆมันจะฆ่า
ผมไม่สำคัญ
โอเคครับทุกคนลืมตา
เปิดไฟปิ๊ง โดนน้ำร้อนลาดโดนน้ำร้อนลาด
รอตัวเลย
มีพิรุธ
โดนน้ำร้อน
คนดีโดนจู่โจม คนดีโดนจู่โจม
มาถึงก็เอ๊ะ
หมาป่าโดนน้ำร้อนลวก
เหมือนไปล่าบ้านไหนมาแล้วโดนตีหลังมาเนี่ยโดนตีหลังเลยนะ
เพื่อนต้องเชื่อเพื่อนเพื่อนเป็นคนดีดูสายตาใส่ซื่อ
มึงเลิกแรกสุดเลยอ่ะ
ล็อกแรกเกิน
ดูสายตาใส่ซื่อของกูบุ๊ก
พี่เจนพี่เจนพอพี่เจนก็พูดเยอะก็ตายห่าคนแรก
รู้มากแล้วตายเร็ว
คนพูดเยอะตายผมมาพูดเยอะ
นี่แล้วจากสถิติโดนฆ่าหมด
ใช่ทำไมต้องฆ่ากูก็ไม่รู้
อันตราย ตัวอันตราย
พี่อ้อมหรือเปล่า
อ้าว
อ้าว
อ่าเขย่าตัว
ไม่เถียงเว้ยไม่เถียงอ้าว
เขย่าตัว ทำ
ลุกลิก
ทุกที่เขาจะบอกว่ากูไม่ใช่คนดีเอ้ยอันนี้อ้
มีพิรุธมีพิรุธ
ลุกลิก
าวเท่ากับอึ้งอึ้งอึ้ง
ลุกลิงลุกลิก เออแล้วมี
ทำทรงสงสัยคนอื่น
เฮ้ย แต่กูสั่นทุกอันเลยนะอยู่อย่างเงี้ย
ไม่เหมือนหมาไงหมากระดิกหางไง
เออเออเออ
เอ อหมากระดิกหางไง
ใช่หมามันชอบสั่น
ถ้าเกิดพวกมึงฆ่ากูนะ
หมามันชอบสั่นเวลาหนาว
กูก็จะไม่ปกป้องใครอีก
มีเหตุอยู่
ยิ่งสั่น
มึงว่าไง
ผมคิดว่าพี่อ้อมตื่นเต้นที่ได้เป็น
แล้วมึงอะมึงเป็นปะมึงเป็นหมาป่าปะ
ไม่ได้เป็น
มันเนียนมากเลยนะ
เออ
ไม่เนียน
แต่กูสงสัยนี้
แต่ไอเนี่ยพลามันเป็นแล้วมันจะนิ่งมันถ้าเกิดมีอะไรโดนมันจะนิ่ง
เฮ้ย โย
แล้ว
เออเหมือนตอนนั้นที่มันเป็นอะมันนิ่ง
พี่โอ้โห
แต่พี่เจนรอบนั้นที่เป็นหมาป่าก็พูดเยอะนะ
แต่รอบนี้ผมขอบอกเลยนะว่าผมสงสัยพี่อ้อม
กูพูดเยอะตลอด
เออ
สงสัยพี่เอา
หมดเวลาครับ
หนูสงสัยพี่อ้อมแผน
โอ้ใจเย็นเฮ้ยเอ็งมาป้าเอ็งเปลี่ยนแล้วเอ็งให้โหวตตอนแรก
เออทำไมมึงต้องรีบให้โหวตอ่ะ
เออไอพีท
มันจะฆ่าเลยไง
มึงจะฆ่าเลยเหรอ
มันมั่นใจ
ฆ่าคนดีไปเลย
ผมมั่นใจแล้ว
ฆ่าเพื่อนกันเลย
จะเผาไม่เผาครับ
4 โมงเย็นค่อยเผา
3 2 1โอ
4 โมงเย็นค่อยเผา
เดี๋ยวมันไม่ไปผุดไปเกิด
โอเคครับจากนั้นเข้าสู่โหมดกลางคืนครับ
ส่งพวงหรีดจ้า
ทุกคนหลับตาครับหมาป่าลืมตาครับจะฆ่าใครครับ กาดครับลืมตาปกป้องใครครับ เซียลืมตาครับจะเช็คใครครับวันนี้ ชู่ครับลืมตาใบใครครับ ทุกคนลืมตาเมื่อคืนนี้เกิดเหตุการณ์
หมาป่าแดกเหรอ
หมาป่าหนีไปครับผมเพราะกาดปกป้องไว้ได้ครับ
อ๋อ
แล้วส่วนคนที่ถู
กูรู้แล้วใครเป็นคนใบ้อ่ะ
ใครตาย
กใบพี่อ้อม
อ้าว
ห้ามพูดไอ้หยังเด้
เริ่มครับ
ใครเป็นเซียได้ตรวจใครหรือยังครับ
อีฟุกแน่เลยว่ะ
เอาแต่ห้ามพูดใช่ปะ
อ้าวเอาพูดทำไม
เมื่อกี้กูกำลังจะ
จริงแล้วสงสัยก็พี่อ้อมแหละตอนเนี้ย
ข้าเป็นคนดีแน่นอน100%
พี่ก็ยังเป็นคนดีอยู่เหมือนเดิม
พี่ก็คือคนดีอยู่
นี่เช้ามานี่หมาป่าไม่เห็นแต่ออกมาจากโบสถ์ เป็นคนดีไปเข้าโบสถ์มา
มึงเป็นหมาวัด มึงเป็นหมาวัดแน่
กูไม่พูดแต่กูขำได้ใช่ปะ
เราจะโหวตกันเลยไหม
หนูสงสัย
อุ้ยทำไมพี่จ้องผมขนาดนั้น
ใช่
ไม่พี่มองฟุกไงเพราะพี่เห็นฟุกมั่นใจพี่แบบคิดว่าเอ้ยฟุกเป็นเซียเปล่าฟุกอาจจะมั่นใจพี่ก็เลยจะเชื่อ
อ๋อ ไม่
เผาเลยไหม
มีใครเป็นเซียไหมอ่ะ
จะโหวตไหมวันนี้
โหวต
โหวต
โอเคครับถ้าโหวตเอานิโป้ขึ้นถ้าไม่โหวตเอานิโป้ลงนะครับ
ยังอ่ะ
โหวตเลยเหรอครับ
3 1
โหวต
โหวต
ยัง
โหวต
ฉันโหวต
1 2
โหวต
อ่ะสาม
3 1 3 4โอเค
สี่สี่
ฉันยังอ่ะ
3 ชนะยังไงได้โหวตครับจากนั้นชี้ครับ3
สาม
2 1
ฉันเอาอีอ้อม
ฟุกเอาดิ
3โอเคครับเผาไหมครับ
สี่ เผา
ไม่เผา
เผา
เผา
เผาไปเลย
เผา
โอเคเผาใช่ไหม
เผา เพื่อนแบบนี้เผา
เผา
คนดีชนะครับ
เผา เย้
กูรู้แล้วไอ้ เป็นเจียแน่เลย
ใช่ใช่
ใช่ไหมกูได้ยินเสียงลมหายใจตอนเจียลืมตาครับเช็คกูแน่
<laughs> ผมว่าคิดว่าเสียไม่พี่ต้องก็ต้องพี่เจน
เพราะว่าอีอ้อมไม่กูก็ได้อีพีท
ใครเป็นกาดคนเป็นกาดก็ต้องรู้แล้วว่าปกป้องใคร
เพราะปกป้องอีพีท
หรอยอมหนู
ใคร
ใช่ เห็นไหมกูบอกเลยไม่กูก็มึง
เพราะว่า
แต่กูมั่นใจว่ามันเอามึงก่อน
มันจะเผากูตั้งแต่รอบแรก กูก็เลยแม่งเลย
เพราะว่ามันเป็นเพื่อนมันมันยังไม่
ทุกคนดูนะคะฉันตายคนแรกตลอดทุกเกม
กูปกป้องมึงนะอีพี
ขอบคุณมากพี่เจน
คนลืมตา
ทำไมรอบนี้แบบคลิปลุกกันน่าดูเลยอะคลิปลุกแบบว่า
กลัวหลุด
ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวตายห่าอีกละ
จริง
พูดเยอะรู้มากมันก็แดก
พี่เจกับหนูสถิติการตายเท่ากันเลย
คนโดนก่อนเลยอะ
โอ้ยฟุกว่ะ
ทำไมถึงสงสัยผมครับ
เพราะมึงนิ่งเป็นพิเศษ
อ้าวตอนนี้ทุกคนก็
หนูมารอบเนี้ยไม่ซ้ำฟุกเป็นแล้วหนูเป็นแล้วพี่เป็นแล้วไม่พี่ต้องก็พี่เจ
ไม่เสมอไปหรอก
เออ
ไม่เสมอ
กูคือคนดี
ไม่เชื่อ
สายตาไม่คนดีนะ
เฮ้ยแต่เขาปกป้องมึงนะ
เออว่ะ โอ้ยแต่เกมนี้ไม่
รอบที่แล้ว
เปลี่ยนใจเลยอะเมื่อกี้เออว่ะ
ทำไมฟุกต้องทำนิ่งอ่ะ
ผมไม่ได้นิ่งผมจ้องพี่อยู่
จ้องกูแล้วหนึ่ง
ไม่ได้จะกินไม่ได้จะอะไร
ใจเย็น
มึงสองคนเป็นอะไร
ให้มันได้เล่นก่อน
อ๋อโอเค
อย่าเพิ่งแดกเลย
เมื่อคืนไปไหนมา เมื่อคืนไปไหนมา
เออ
ไม่ได้ไปหรอ
ไม่ถึงในตัวละครเกม
ไม่ได้ไปทำอะไรใช่ไหม
ร้อนตัว
ไหนดูสิ
เท้าสะอาดครับ
เท้าสะอาด
ผมหลบอยู่แต่ในบ้าน
เพราะกลัวจะกลายร่าง
เพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ล่าเพราะว่าเมื่อคืนพระจันทร์ไม่เต็มดวง
เอาเวลาโอเค จะโหวตไหมครับควรแรก
ยังหรอก
ยังไง
ยัง
โอเคเข้าสู่กลางคืนครับหมาป่าลืมตาครับ ฆ่าใครครับ กาดครับลืมตาจะปกป้องใครครับ โอเคครับหลับตาเซียลืมตาครับ เช็คใครครับ ชู่ครับลืมตาใบใครครับ เป็นที่น่าเสียดายครับมีคนตายครับ
อีฟุกแสดงอาการก่อนเลยว่ะ
แต่เขาแสดงกันทุกรอบ
คนที่ตายครับพี่ตองครับ
ใบใครใบใครให้ใครหุบปาก
คนที่ถูกใบนะครับคือพี่ฟุ๊ก
อีฟุก
เมื่อกี้ในใจกูก็อยากพูดไม่ใช่ใบกูอีกอะ
มึงกับกูแหละ
ตายแล้ว
โอ้ยเอ้ย
ใครเป็นเซีย
นี่สามคนนี้
ใครเป็นเซีย
เซียคือใครอ่ะ
เซียนลูกยายเมาไง
เออ
หมาป่า
นี่แหละหมาป่า
อีนี่แหละ
เออ
มันมึงไม่มีสิทธิ์พูดแต่มึงทำตาได้ล็อกแรกล็อกแรก
พูดสิพูดฉันบอกให้คุณพูด
ใจเย็น
มันพูดไม่ได้
ใจเย็น
แล้วทำจมูกบานด้วย
ดูแลหนูมั่นใจพี่ออมไม่ใช่แน่นอนไม่พี่เจนกับไอ้ฟุก
แล้วถ้าเกิดพูดมากมันแล้วถ้าเกิดพูดมากมันชี้อ่ะชี้ให้ตาย
กูว่ามึงสองคนแปลกๆอ่ะ
ใครเป็นการปกป้องกูได้เกมนี้กูตายห่าแน่เลย
กูว่ามึงสองคนแปลกๆแล้วเนี่ย
ไอ้ฟุกแหละ
อาการพวกมึงเยอะ
ไอ้ฟุกแหละเอ้ยไอ้ฟุกเป็นเสียแน่เลยอ่ะ
อุ้ยฟุกอยากกระทืบฟุกอยากกระทืบหมาป่า
เฮ้ย
พี่เจนก็เนียนอยู่นะ
พี่เป็นคนดีนะ
หมดเวลา
จริงพี่เจนเผาเลย
จะเลือกเผาไหม
เผาไหม
ยัง
ยัง
โอเคเข้าสู่กลางคืนครับ
ชี้นำอ่ะ
โอเคครับหมาป่าลืมตาครับ หมาป่าจะฆ่าใครครับ กาดลืมตาครับ กาดปกป้องใคร โอเคครับเซียลืมตาครับ เช็คใครครับ ชู่ครับลืมตา โอเคครับทุกคนลืมตา
ตายห่าไหมอ่ะ
อย่าบอกนะว่ากูโดนใบ้อีกแล้วอ่ะ
เกมนี้มีคนตายครับ
มีคนตายแน่เลย เอา
กูว่ากูอีกแล้วมั้ง
อย่าพูดเป็นผมนะ
กูแน่เลย
พี่เจนครับ
เห็นไหม
เอ้า
พี่ตาม
ใครโดนใบ้
พี่พีทโดนใบ เกมครับ
เกมนี้ได้จบไปที่เรียบร้อยแล้วผมมั่นใจมาก
มั่นใจอีกแล้วจ้า
เอาเลยเอาเลย
ผมบอกให้เลยนะครับผมขอเปิดเผยตัวตนนะตั้งแต่ตานี้เลย
เอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
รอบนั้นมันก็เปิดเผยตัวตนจ้ะ
พีทมองตาผมไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่นะรอบแรกผมตรวจพี่ต้องแต่พี่ต้องตายรอบสองผมสงสัยอยู่สองคน
กูก็สงสัย
ผมตรวจคุณคุณเป็นคนดีผมพูดแค่นี้พอเชื่อหรือ
คนที่
กูก็
ไม่เชื่อ
ทำร้าย
สงสัยมึง
เชื่อหรือไม่เชื่อ
มัน
อะ
ถ้าเกิดเป็นมันจริงๆนะพี่ต้องตบ มันฆ่าพวกเราอะ
ผมรู้ว่าคุณมีคำตอบอยู่ในใจแล้วผมจะไม่พูดเยอะแล้วแต่คุณเลยผมเป็นเซียเพราะตอนแรก ผมไม่อยากพูดมากแต่ตายแล้วผมโดนอุดปาก
ก็กูพูดไม่ได้มึงอยากให้กูพูดอะไร
ไม่ได้พูดไอ้ผมไม่ได้พูด
มันไม่ได้พูด
หมดเวลาอย่าโหวตไหมก็แล้วแต่นะครับ3 2 1ชี้
เผาแม่งเลย
เผาไหม
เป่าแม่งเลยเป่าแม่ง
เอา
ปัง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 
เลย
คนดีชนะครับ
ปัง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 
พอไหม
เนียนนะงานนี้
กูเลือกฆ่าพี่ต้องป่ะมันฉลาดเอามันออกก่อน
แต่จะบอกว่าต่อให้ฟุกไม่พูดอะ
แต่แค่ว่าพี่นั่งใกล้มัน
ฉันก็มั่นใจว่าเป็นอีออมเพราะว่าถ้าเกิดฉันตายเมื่อไหร่อะแสดงว่าพี่เจนฆ่าฉันถ้าเกิดพี่เจนตายแสดงว่าพี่ออมฆ่าพี่เจน
อ่า
มันร้ายไง
แล้วกูก็
เพราะว่าหนูอะเข้าข้างเขาอยู่พอเขาเก็บหนูไว้อะแสดงว่าอ๋อพี่อ้อมละเพราะว่าหนูเป็นพวกเขา
รู้แต่ว่าไม่ใช่ไอเจนแน่เลยปกป้องไอเจนก่อนเพราะว่าไอเจนมันจะได้ถามไงมันถามเยอะ
เนี่ย ยังไม่ฆ่าเจนนี่
แต่ตอนแรกกาดอะผมไม่ได้คิดว่าเป็นพี่ต้องนะผมคิดว่าเป็นพี่เจนเพราะผมได้ยินเสียงแต่ที่ไหนได้ผมหูไม่ค่อยดีเสียงมาจากพี่ต้องก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ยังไม่ฆ่าเจนนี่
Subscribe ให้ด้วยนะครับ
และที่สำคัญนะคะขาดไม่ได้เลยผู้สนับสนุนใจดีของเราผลิตภัณฑ์ไอตานิกผิวสวยหน้าใสใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย